เอาครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่
ถามว่าร้านลาบปิดยังครับยังไม่ปิดครับหน้าปากซอยฝากซื้อด้วย
ของอันดา เอฟ ซี กับธนา BIGJACK ครับลูกหวีดดังเว
เว้ยนี่ครับแขนสีดำกับเกงส้มดวงดาวส้มครับบุกจากซ้ายไปขวาของ
แจ็คดักเอาไว้ได้ย้อนกลับมาลูกนี้ครับหลุดมาถึงผู้รักษาประตูทางด้านอันดามาขวาเอาไว้ได้
ครับ
โอ้
โอ้เอาละครับมาลุยกันต่อเริ่มเลยกันใหม่ครับย้อนมาสับเรือ บอลนัดเอาละครับออกมาที่อดิศักดิ์ครับออกมาสับราชบุรีเสแหบครับนี่ครับใส่ขวา
พับเราก็จะเก็บไว้ได้ก็จะดีครับกระดกยกเข้าในแล้วลูกนี้ว่าไงใส่ขวาบดบดแล้วก็หลุดออกอ่ะกระเสแหบหนึ่งสองมาที่เบนนาโดครับยกมาแล้วพับเฮ้ยแล้วก็
เฮ้ย แล้วก็
ลูกนี้ขวาโก้
แล้วก็เรียบโอ้โห
ยังยังอยู่ในด้านของปฏิภาณย้อนคืนกลับมาใหม่ก็จังหวะนี้ครับโค้ชเทศใส่ขวาเรียบ
เฮ้ย
แล้วก็เสแหบเราจะเป็นบอลสวนทันทีนะ BIGJACK เอาแล้วครับเก็บลงลูกนี้ว่าไงครับมาวนมาหนึ่งทีแล้วก็ใส่ขวา
โอ้ไปเลยเว้ยใส่แหบนพดลเกิดฤทธิ์ปล่อยมาสองทีแล้วนั้นแล้วก็
หลุดออกยังเปิดให้ใครไม่ได้ระจวนี้ว่าไงครับมาจะปามลองเองเลยหรือเปล่าเราลองซัดเกายาวลูกนี้หลุดออกหลังไปอ่ะ
โอ
โอ้
้
ก็
ชก
เรียบ
เฮ้ย
ยัง
โย
ยังไม่ได้นะตัวนี้ครับเอาแล้วครับ
เอาละครับนี่ครับจะหัวหน้าห้องครับชั้นม หกครับจากโรงเรียนชัยนาทว่าไงบิดเข้าขวาดึงเข้าในซ้ายขวา
โก้
เฮ้ย
ยัง
โย
ยังไม่ได้นะตัวนี้ก็ขยับกลับมาทางซ้าย ระจวนี้ครับยืนอยู่ที่ราโรนัลโด
และใส่ขวามาจากวันนี้ปองย้อนให้
Go ไหลมาทางด้านของฟิตเรีย
เอาละครับมาสำหรับหน้าฮาฟิตใส่ซ้าย
จากกับทางด้านของบอลราชันย้อนคืนกลับมาใหม่ครับไหลเข้ามาที่แดนกลางแล้วก็ใส่ขวา
เรียบ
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 โล มาประครับมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
เอาเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นี่ก็ต้องบอกว่าเอาเลยครับความ
ยกยาวเข้ามาด้านหน้าเฮียและจิ๋มหลุดยาวมาทำอะไรตรงนี้นี่ครับต้องบอกว่าหลังจากวันนี้เป็นต้นไปจะมามีการเปลี่ยนแปลงกันรายการนี้อีกเยอะเลยฮะ
เอาครับมาจับแล้วบิดพลิกออกขวามาลูกนี้ยังอยู่กับทางของเจ้าโอมธิรพัฒน์แล้วก็ใส่ขวา
ต่อเรนมามาใหม่ครับสับราชบุรีจากพระขยกยกยาวพระขวาใส่ขวา
go
เฮ้ยคุณต่อไปเนี่ยเด็กเอ่อเด็กมสองเนี่ยเยอะ
ครับ
เด็กมสองเยอะ
ครับ
แต่เป็นนักเรียนนักบอลโรงเรียนเด็กมต้น
ไอ้ go ยังอยู่ ตัวนี้เอาแล้วก็สปีดมาแล้วว่า เป้าเป้าแล้วก็ การเพียงแค่ ตุ๋งเดียว
แรกใส่ขวามาสับราชบุรีผู้สาประตูซับซุปเปอร์เซฟครับตีบอลย้อนออกมาเอาละครับตองทีละนั้นครับเที่ยวมาพบสุขครับจากโรงเรียนอันดาเอฟซีย้อนมาสับราชบุรีและใช่ใช่
go
ยังอยู่มันพ่อกู
อ่า
แล้วมึงสับราชบุรีแล้วก็
ล็อกขวา ครับ เรียบ
ยังอยู่
แม่ยังเป็น
ตอนนี้เอาละครับมาลุยกันต่อสามราชบุรีซ้ายขวา
ฮะ go
โอ้เอาละครับยัดมาสามราช
มายังอยู่แล้วก็เจอนี้ว่ายังไงครับมาจีเอาซ้ายนะครับโอมธีรพัฒน์ go
โล
go
ยังอยู่เอานี่ครับแม่บอลนั้นบอกมาเหนือเมฆซะแล้วโอเคครับไปกันต่อครับสาวราชบุรีความลงไปครับพี่น้องครับรู้ไหมครับว่ายอกบ้านเผารักครอบครัวไหนคอมเมนต์เข้ามาเราจะมีเรียบ
โอ้ go
โล ปอที่พอ โอ้เขาบอกบางนานครับ
ครับ
เอ่อบอกคือกด วี เอ อาร์ ปกตินะครับไม่ได้ต่างจากลีกนะครับโอเคขอบคุณครับเชษฐาครับโอ้สิบห้าที โอ้แล้วก็หมดเวลาไม่ต้องบอกแล้วอ๋อปล่อย เรียบร้อย
โอ้
เรียบร้อย เรียบร้อย
โอ้ เฮ้ย
เรียบร้อย เรียบร้อย
โอ้
เรียบร้อย เฮ้ย
แล้วก็
เฮ้ย
เอา
เรียบร้อย เฮียแล้ว โอ้ BIGJACK ครับเขาเก็บครับสามคะแนนไปได้ครับ